ชุมนี้มีเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง เป็นประธาน มีรองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง เป็นรองประธาน มีพระสังฆาธิการระดับเจ้าวาด เจ้าคณะตำบล มาช่วยกันบริหารงานการสอบ และขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคณะ บรรดาญาติโยมทุกท่าน วันนี้ เป็นวันสอบธรรมสนามหลวงทั่วประเทศ ดังที่ผมได้ ชี้แจงให้นักศึกษาได้ทราบ ตั้งแต่อบรมที่วัดชัยศรี สอบในสนามหลวงก็คือสนามหลวงที่ พระเจ้าแผ่นดินอุปถัมภ์ ไม่ได้หมายความว่าไปสอบที่สนามหลวง ในการสอบ เป็นการวัดความรู้ ของพระภิกษุสามเณร เมื่อกี้นี้ผมได้ นับดูคร่าวๆนะครับ ก็ตามบัญชีก็ เจ็ดสิบหกรูป นับได้เมื่อสักครู่นี้ก็ห้าสิบกว่ารูป แสดงว่าขาดแล้ว หรือมาไม่ทันก็ไม่รู้ล่ะที่ว่านี่ เพราะฉะนั้นการสอบแต่ละครั้ง เป็นการวัดภูมิความรู้ของตัวเอง นักธรรมชั้นตรี ชั้นโทชั้นเอก ความจริงมันน่าจะเป็นธรรมเอกก่อนนะ ถ้าให้ผมคิดเนี่ย ปีแรกสอบนักธรรมชั้นเอก เอกกลางหนึ่ง ปีที่สองสอบนักธรรมชั้นโท ปีที่สามค่อยตรี อันนี้กลับกัน นักธรรมชั้นตรีเป็นดีแปลว่าสามนะครับ สามต่ำสุดที่ว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นการสอบนี้ก็ เป็นเรื่องธรรมดา มีการสอบตก มีการสอบได้ ผมเคยถามเล่นๆ เคยถามเล่นๆว่า สอบตก สอบได้กับเกือบตก อะไรล่ะ <laughs> เอาอะไร
เกือบตกผม
ฮะ
เกือบตก
เกือบตก เกือบตกกับสอบตกจะเอาอะไร เอาเกือบตกคือได้ เพราะฉะนั้นวันแรกผมพูดแล้วว่า ส่วนมากของเรานี้ถ้ามีโอกาสได้มาศึกษาเราเรียน นะครับ ได้หมด จำนวนห้าสิบรูปที่มานี่ รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าได้หมด ถ้าไม่ได้ก็ตก แต่ว่ารับรองว่าได้หมดนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เรา จะเข้าสอบ มันก็มีขอบข่าย ผมพูดอยู่ตลอดว่าอำเภอน้ำพองนั้น เป็นอำเภอที่มีความโชคดี เพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่ง นวกะเราได้รับการอบรม อบรมมาตั้งแต่ตอนแรกๆเข้าพรรษาแรกๆเพราะนั้นก็คือแนวทางที่จะไต่เต้าไปถึงการสอบวันนี้ แล้วก็ใกล้จะสอบก็อบรมอีก เนี่ยที่ว่าดีนะครับ ผมดูตามข่าวหลายๆอำเภอเนี่ย ปิดการอบรมเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย ยังไม่มี อบรมที่ไหนมาก่อนนะครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละ อบรมพระนวกะ เพื่อจะให้สอบนักธรรมชั้นตรีผมเลยบอกว่ามันไม่มีเวลาที่จะไปดูต่อ แต่ของเราเนี่ยแล้วใกล้สอบก็มาซ้ำอีกเนี่ยนี่คือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าปัญหานี้เป็นข้อสลับซับซ้อน นักเรียนเห็นปัญหาแล้วอย่า อย่าไปตกใจ อ่านแล้วยังไม่เข้าใจก็จะไปตกใจ หรืออ่านแล้ว คิดว่าได้ก็จะไปดีใจ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าปัญหาแล้วมีข้อสลับซับซ้อน ให้ตั้งสมาธิให้ดีๆนะครับเพราะว่า ผมเห็นมาหลายแล้ว อย่างสอบบาลีเนี่ยผมเห็นมาหลายแล้ว บางรูปสอบเขาให้เวลาตั้ง ไวยากรณ์เนี่ยสามชั่วโมงกว่า ไม่ถึงชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับ ถามว่าทำไมผมตอบได้หมด พอตอบได้หมดก็เวลามันสามชั่วโมงเนี่ยผมก็เลยไปสัมภาษณ์ เอามาดู เออ ผิดครับ เขาเรียกว่าตอบ สนิทผิดถนัด เห็นไหมครับ แต่ผมยังจำได้ทุกวันนี้นะ เขาถาม เขาถามอภัยศัพท์ นะครับ อภัยศัพท์คือศัพท์เช่นไร เห็นไหม ศัพท์ที่แจกด้วยวิภัตติไม่ได้เห็นไหมครับ มีพวกอุปสรรคพวกนิบาตปัจจัยนี่ที่เราเรียนมา องค์นี้เป็นศัพท์คุณในบัตร อภัยศัพท์คือศัพท์เป็นตะเล็ดศัพท์เล็กๆน้อยๆไม่แจกตามมาได้แจกตามได้ก็นิดหน่อยพูด รีบตอบแล้วไปว่าไปโชว์ว่าตัวเองเก่งนะครับที่ว่า
บ่แม่นอันนี้มันอยู่
เนี่ยจะไม่ดี
มีศพอยู่บ้าน
เพราะฉะนั้นปัญหาที่ออกมาเนี่ยนะครับผมนึกคิดว่า พวกเราทุกคนเนี่ยต้องผ่าน
แม่น
ต้องผ่านสายตามาแล้ว
มันเสียค่าศพเสียค่าศพ
แล้วไม่ได้หมายความว่า จะจำได้ทุกตัว
คนละวันละพันพันสอง
ท่านก็ดูภูมิความรู้เขา วันนี้นะครับ ผมพูดเลยไปว่า เวลาตอบเนี่ยถูกถูกหรือไม่ถูกเนี่ย ท่านจะดูภูมิความรู้ของเราด้วย เช่นนะครับ มีบางรูปนี่ทุจริตในการสอบ ไป แอบแอบเอาหนังสือที่ ท่านเขียนไว้แต่งไว้ท่านก็รู้นะครับ มีคำถามมีคำตอบ แล้วเราก็ไปลัก เอามาเขียนนะสมมุตินะครับ ก็ไม่สมมุติหรอกที่บอกว่าเนี่ยมีประสบการณ์เนี่ย ไปลักหนังสือไปตอบครับ แต่ว่าหนังสือที่เราไปตอบนั้นน่ะ มันไม่ใช่เป็นภูมิรู้ของพวกเรานักธรรมตรี มันเป็นภูมิความรู้ของเราปริญญาเอก ประโยคเจ็ดประโยคแปดประโยคเก้าท่านมาเขียนหนังสือแนวการเรียนการสอนให้พวกเราศึกษา เรานักธรรมชั้นตรี เราไปแอบเอา สำนวน ของคนที่จบสูงๆมาตอบมันไม่ผิดครับเขาดูนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนของเราเนี่ย สำนวนไม่ต้องแข็ง ตอบก็ไม่ได้หมายความว่าต้องถูกทุกตัว เขาก็ดูพวกเราอยู่เลยทำตีมันจะขนาดไหนเนี่ยตอบได้ขนาดไหนเนี่ยครับ เนี่ยหนึ่ง อันที่สองนี่เราอย่าใช้ภาษาตลาดนี่ผมเป็นห่วงมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอีสานของเราเนี่ยครับ เพราะว่าภาษาอีสานของเรานี่ ภาคกลาง บางรูปบางคน เขาไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นภาษาตลาดนี่ที่เขาคุยกันเล่น เราไม่ต้องไปเขียนนะครับเขียนตอบ ผมเคยยกตัวอย่างมาตลอด อย่างนักธรรมชั้นโทนี่ เขาไปขายเชียร์หน้าพวกเราอยู่ สนามตรวจ เขาถามพระวินัยธรรมโท ถามว่าได้ทราบว่าพระอานนท์เป็นช่างเย็บจีวร พระอานนท์ได้แบบอย่างมาจากไหน ก็ถามนะครับ คนหนึ่งตอบว่า พระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ สมัยหนึ่งเป็นปัจฉาสมณะ คือตามหลังพระพุทธเจ้าตามเสด็จพระเจ้า เสด็จลงจากภูเขาคิชกูฏ มองเห็นคันแทของชาวมคธ อะไรคันแท สนามหลวงวุ่นทั้งสนามเลยครับเอ๊ะมันอะไรคันแท เขาไม่รู้จักคันแทครับ เขารู้จักแต่คันนา บ้านเราคันแทมานะ นี่นี่นี่เนี่ย แต่ว่าผลสุดท้ายก็ไปเจรจากันนะครับเขาก็ให้ครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาท้องถิ่นเป็นภาษาปากฤษท้องถิ่นเป็นภาษาตลาดบ้านเรา เพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงครับ เมื่อวานเมื่อเช้านี้ผมพูดอยู่โรงพยาบาลเนี่ยภาษาเนี่ยอย่างพวกพระเณรเราเนี่ยภาษาเนี่ยต้องใช้ราชาศัพท์นะครับ คุณหมอก็ไม่รู้จักว่า ราชาศัพท์ของพระเณรมีอะไรบ้าง แล้วมีอ่านี่อย่างนี้ อย่างพระเณรเนี่ยนอนเขาไม่เรียกว่าพระเณรนอนครับ จำวัดครับ ปรากฏว่าหลวงตานี่ก็ไปหาหมอ หมอเลยถามว่าหลวงตาเป็นอะไร จำวัดไม่ได้ หลวงตาบอกว่าจำวัดไม่ได้ เอ้าวัดหลวงตาอยู่ไหนล่ะจำไม่ได้อ่ะ ที่จริงหลวงตาเนี่ยใช้ราชาศัพท์ว่านอนบ่หลับนอนบ่หลับ แต่ว่าหมอบ่เข้าใจเนี่ย อ้าววัดหลวงตาอยู่ไหนล่ะ ทำไมจำไม่ได้ล่ะทำไมจำวัดไม่ได้ล่ะนะเห็นไหม ว่าเป็นหลวงตาหลงวัดจังสินะ เนี่ยภาษาเนี่ยพวกเข้าใจกันเนี่ย เนี่ยภาษาต่างๆนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมคุยกับเจ้าคุณ มงคลอยู่เนี่ย ภาษาเราที่เราใช้เป็นราชาศัพท์ แล้วก็ ผมท้วงอยู่ตลอดนะครับ มรณภาพ สามเณรจนไปถึงสมเด็จพระราชาคณะใช้คำว่ามรณภาพ อย่าไปใช้คำว่าละสังขาร เวลาที่เผาก็สลาย สลายสรีระละ บอกมาคักกว่านี้อยู่บ้านเสียวผมบอกเคยบอกนี่ มหาจิริเราบอกเขาหัวขวนอยู่ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอุดมปัญญาภรณ์ ท่าน ไปสู่วิมุตติกิจโอ้ยบานเนี่ย ตายไปยังที่ไปใส่ได้บานเนี่ย วิมุตติกิจก็คือพระนิพพานครับ แสดงว่าเรายกย่องกันเกินไปนี่นะ แล้วก็ผมก็คุยกับโยมเนี่ย มีโยมผมเป็นอดีตศึกษาที่ผู้ช่วยศึกษาธิการเนี่ยนี่นะ โน่นไป เรียกเสศรัทธาหลวงตาหนึ่งอยู่ที่ตำบลบัวเงินเนี่ยเป็นธรรมยุทธ์ หลวงตานั้นเป็นราชการครูแล้วก็ ลาบวชครับ ท่านก็อยู่ตามท่านนะที่บ้านเนี่ย แต่ว่าโยมคนนี้ สงสัยจะไปยกย่องแกเกินไป วันเกิดแกแกก็เลยทำเป็นการ์ดออกมาไปแจกนะครับออกมาทางไลน์เนี่ยผมอ่านดู เวลาเก้านาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยหลวงตาสิริ พระอรหันต์ของพระอรหันต์องค์ที่เจ็ดสิบสามของประเทศไทย ในการนั้น ผมก็เลยบอกโอ้ยบวชมาหาสิบปีกูหัวใจจักว่าพระอรหันต์องค์ที่เจ็ดสิบสามมาอยู่ที่อำเภอน้ำพอง นี่ใช่ไหมนี่นี่เนี่ยคำที่เราจะไปตอบให้พยายามนะครับ อย่าให้เป็นภาษาตลาด อย่าไปเป็นภาษาที่เขาพูดสืบทอดกันมา เนี่ยอย่างคันแท้จะไปเขียนคันแท้เนี่ยจะไปเขียน แต่บอกเลี้ยง พวกเขียนในประวัติขอสมณศักดิ์เนี่ย เทิบหมาแหงนว่าซุ่มนั่นก็ได้ มันสั่งกุฏิยังไม่ได้เทิบหมาแหงน ผักกระตูโขงว่าซุ่มนั่น ซุ้มประตูเนี่ยเขาก็เรียกดอกโขงในภาษากลางเนี่ยเนี่ย เข้ามาในวัดของผมเนี่ย เขาเรียกว่าซุ้มประตูครับ ของเราอีสานน่ะซุ้มประตูโขงโค้งโขงมันโขงมันโขงเนี่ยมันใหญ่เนี่ยในที่ว่า เพราะฉะนั้นไม่เหลือวิสัยนะครับที่ว่านะครับ แล้วอย่าไปถามใครอย่าไปฟังใครทั้งนั้น นะครับ เราคิดได้รอบแรกเอาเลย เฝ้าเขียนคิดได้แล้วเพราะว่าความคิดครั้งแรกเนี่ยมันจะบริสุทธิ์ผุดผ่อง นั่นเขียนลายก็คิดไปคิดมามันแม่นบ่นั่นนี่นี่นี่ไปตกจ้อยนะครับ เพราะฉะนั้นที่แม่กลองทำสนามหลวงท่านออกปัญหานั้น ไม่ใช่ออกมาเพื่อจะให้เราสอบตกนะครับฟังให้ดีนะครับอ่านดูเมื่อกี้เนี่ย ต้อง เอาใจเป็นกลาง ไม่หย่อนเกินไปไม่เคร่งเกินไป แล้วเวลาไปตรวจท่านก็บอกว่าให้มีเมตตาเป็นที่ตั้ง ถ้าไม่เหลือบาดหัวแรงจริงๆเนี่ยก็ให้ผ่านไป ไม่เคร่งครัดถึงขนาดนั้นเนี่ยผมจึงบอกตลอดเลยเนี่ย หลวงพ่อหลวงตาหลายๆโลกเนี่ยผมว่าต้องสอบได้แน่นอน เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้ ตั้งใจสอบนะครับอย่างเต็มที่แล้วก็ให้ครบนะครับ วันนี้ไม่ขาดพรุ่งนี้ขาดก็ไม่ได้นะครับ ให้มาตลอดจึงขอ อนุโมทนาทุกรูปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่กติการผู้ถวายความธรรมบำรุง ญาติโยมถวายภัตตาหารเช้าเพลแต่พวกเราได้มีโอกาสมีกำลังกาย เข้าสอบทำสนามหลวงพวกเราก็จะได้เข้าสอบก็ขอให้ ได้สำเร็จตาม ความปรารถนาและความตั้งใจของเราทุกประการจงทั่วกันทุกรูปทุกคนเทอญ
สาธุ